เรียบร้อยโดนผัวไปอีกแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MellowMae นะครับวันนี้อยู่กับเกม Monster Hunter Rise เหมือนเดิม วันนี้เรามีภารกิจจะมาไล่ล่าเจ้าพวก Elder Dragon กันนะฮะวันนี้จะเริ่มที่ Kushala Daora นะฮะ ทีมงานเรายังคงใช้ชุดใหญ่ครับชุดเต็มของเราก็คือมีพี่ป้อมชาร์จเบรกนะครับมีแม็ก เป็นโบแล้วก็มีลูกเพจนะครับเป็นคุณบิ๊กมาแบกทีมงานของเราเหมือนเดิมนะฮะ
I wish you luck.
พร้อมแล้วรับเลยนะ
ครับครับแฟดเก็บตู้กัน จะหมด
เดี๋ยวแม็กนะจอห์นบอย นี่ตั้งแต่แปลว่าตั้งแต่เล่นมาพี่บอมยังไม่เห็นมันระเบิดกลางอากาศเลยใช่ไหมใช้ท่า
ใช่ครับฆ่ามันตายก่อนทุกทีเลยแย่จัง
<laughs> ขี้โม้จริง
เอ้ย <laughs> ไอเอฟเฟกต์อนาทารอนอยู่ไงเอ้ยอยู่ไหนอะไม่ยังไม่ไปตี
ยังไม่ได้ไปตีเอเปกเลยฮะรอนคุณบิ๊กไปตีมายังครับ
ยังครับหาไม่เจออยู่ไหน
อ๋อแม็กบอกมันอยู่ในแรมเพจพี่ปอม
ผมก็หาเจอ เหรอ
อืม
จะได้ ปลด ไอเนี่ยสร้าง critical gem อะ critical boost
อ๋อคิริคอบูใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่
ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวนะมันมี quest อะไรวะที่มันปลดผ้าปิดตาข้างเดียวอะผ้าคาดตา
อ๋อ ไม่แน่ใจ
ได้ weakness
อ๋ออยู่ใน quest หมู่บ้าน
quest หมู่บ้านเหรอครับ
ครับครับ
อืม ผมตั้งแต่จบเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยไปแตะ quest หมู่บ้านแล้ว
เห็นหมู่บ้านเท่าไหร่ เฮ้ยเจอแล้ว แต่มี map ธรรมดานะแม็กบอกมันจะเป็นเอเปกลาเทียน คิดเร็วจังไม่รอโอกาสให้หลบเสียงเลย
อืม
ตามมาเร็วเพื่อน
ภาคนี้มาไม่ค่อยมีเวลาได้ ศึกษาเหมือนตอนภาคเวิลด์ภาคเวิลด์นี่แบบ ดูทุกมุม ภาคนี้มาตอนแรกไม่คิด
จังหวะแหละจังหวะแหละตอนนี้เป็น hunter พ่อลูกอ่อนไปแล้วไง
ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าจะได้เล่นด้วย
<laughs>
เห็นว่านายชวนก็เลยอ่ะ จัดไป
จังหวะนี่พอดีไงจังหวะ MellowMae เกิดพอดี แฟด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  ไม่ทันละไม่ทันลงมาพื้นละ
นี่ว่าจะลอง ไปบิว อาวุธดาบโล่แล้วเล่นสายชูริเคนบ้าง
ชูริเคนนะ
ไอ้สายโชสายโชริวเคน
อ๋อตกลงเลยตกงงเลยเมื่อกี้บอกสายชูริเคน
<laughs> พูดผิดพูดผิด โอโล่แบบ ต่อยเสยขึ้นมา
อือหือ
ถ้าโชคดีก็จะติดมอนก็จะติดตัน
อืม เรียบร้อยโดนหัวไปอีกแล้ว
นึกว่าเรียบร้อยนอนแมว
จังหวะเคาน์เตอร์ ไม่ใช่โหจังหวะเคาน์เตอร์เขาอย่างสวยมาบอกเขานอนแมว
เดี๋ยวขอกลับไปชมในคลิปหน่อยโม้หรือเปล่า
ไม่มีปัญหา เมื่อกี้เนี่ยเห็นแล้วว่าพ่นแน่ๆดักรอเลย ลวงไป เฮ้ย ไม่มีลมป่ะเมื่อกี้ทำไมอยู่ดีตัวก็กระเด็นออกมา โอ๊ยหาโยนแฟลชช้าไป เฮ้ย โดนจุก โดนไปเท่าไหร่นะพี่ปอมมันอ่ะ
อะไรนะ
ที่เห็นทุกอันติไป
ไม่หรอก ไอ้ดอกเล็กๆอะดอกละ69ถ้าฟาดใหญ่อะ ตอนโดนตัวก็ประมาณ100
อืม
ไอ ไอเปียะเล็กๆอะเปียะละ 69ออกทั้งหมด5เปียะ
อืม ตรงนี้มีของตกนะเก็บกันยัง
ถ้าโดนหมดก็ 5เปียะ ยังบิวได้ไม่สุดอะ
เอา skill อะไรอ่ะพี่ปอม
Artillery แล้วก็มันต้องเพิ่ม Attack ไอ้นู่นนี่นั่นด้วยไง
อืมอืมอืม
Attack นี่ใส่มาแค่เลเวล5
ไปใส่คีย์บูทมันจะดีกว่าไหมสายชาร์จเบส
อ่า
ไว้เก็บไว้ก่อน
ในอันนี้รู้สึกว่าคีบูจะไม่นับรวม
อ๋อ เอ้ยเอ้ยขี่ได้ ตามมานะตามมานะขี่มอนรอนะ
เอาเลยเอาเลย มาถึง
เฮ้ยโอ้ยโดนคุชาตี ตีมัน เออกรงเล็บพิฆาตอย่างนี้ปะ ต้องใส่ชื่อท่า
ชื่อชื่อโคตรเชย
ชื่อเหมือนแบบการ์ตูนยุค90เลย รู้ไวหมด สติไป
ชาร์จ
ตบมันเออ ความหันหางไหมเราอยู่หัวไม่ถึงหัวด้วย
ปั่นปั่นหางอยู่
โอ้โหจังหวะใช้ท่าไม่ตายพอดีโดนกรีดอีก ไอ้ขี่คุชาได้พี่ปอม บิ๊กขึ้นแล้วคุณบิ๊กขึ้นแล้ว
คนขี่ยัง
คุณบิ๊กขึ้นแล้วรอเลยรอเลยเฮ้ยแม็กมา
อ๋อสักพักเดี๋ยวก็ขี่แมกนามาโลต่อ
เออ
อ้าวเนี่ย
เอาขี่ได้แล้วมีคนขี่ยัง
คุณบิ๊กขี่แล้วคุณบิ๊กขี่ต่อโอ้โห
อ๋อ
คุณบิ๊กครบสองเลยนะครับ
พวกสอง เฮ้ยทำไมนายใช้ศัพท์อย่างนี้ โดนรัวๆอุ้ย ภาพเร็วเหลือเกิน
มันรับมันรับมันรับ
เฮ้ยกดเฮมเบเกอร์ไปแล้ว
โอ้โห
ลอยอยู่กลางอากาศแล้วเมื่อกี้จริง
โอ้โหแมว แมวโลก
มันลอยอยู่กลางอากาศแล้วมันปรับตัวไม่ได้ เห็นนะเห็นแล้วว่ามันหลับแล้วแต่มันลอยอยู่กลางอากาศเลยเมื่อกี้
เขาอยู่กันหมดแล้วแต่นายไม่
ขอโทษครับขอโทษ
ไม่งั้นก็ Sleep Bomb ไปแล้ว
ขอโทษครับแหม ไม่ได้ตั้งใจเนอะ
เทคนิค Sleep Bomb นี่มีตั้งแต่สมัยฮันเตอร์ยุคเก่าอ่ะ
อืม ตายละ ใส่กันรัวๆอู้ ลงมาแล้วระวังระวังระวังมันจะย้ำเรา ไม่ล่วงฮะ
มันอยู่ใน range หมดอ่ะ
อืมถ้าย้ำแฟดแล้วมันจะล่วงปะ
ไม่น่า
โอ้ย ระวังนะระวัง มาไล่คุณบิ๊กมาไล่คุณบิ๊กช่วยคุณบิ๊กก่อน โอ้โหจะลงเฮมเบเกอร์ถึงพื้นอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่ป๊อปท่านี้ทำไง โอ้โหเคาน์เตอร์ไม่ทันอีก
นี่ไงก็โดด <laughs> โดดอมตะ
โอ้โหไอ้กอดดอสเหรอ
ไม่เห็นจะยากตรงไหน
โอ้เมื่อกี้กะเคาน์เตอร์สวยๆให้มันโดนดันโดนเอง โดดไปดิ
อุ๊ย
เอ้า ไปแล้ว เฮ้ยมันหนีอ่ะ
อยู่ตรงเนี้ยเอาปิดไปฮะ
ไม่ทันละไอ้ตรงนั้นมีของตก
สมัยเวิลด์นี่พอบินปุ๊บปาแฟดล่วงบินปุ๊บปาแฟดล่วง
ล่วงเอาล่วงเอา
ไม่ต้องกลับไปนอนกันเลย จนเขาต้องปรับ patch อะว่าเนอะเหมือนแบบมันจะ ความต้านทานแฟดขึ้นมา
โดนบ่อยๆใช่ไหมเจ็บบ่อยๆค่อยๆชิน อันนี้แฟดบ่อยๆค่อยๆชิน เริ่มไม่ค่อยมีผลแล้ว
ไกลจัง
วิ่งเอาจิ
ไม่ได้เอาหมามาด้วย
อ๋อเออว่ะ
ไม่ได้หมามาด้วยไง <laughs> เอาแมวมา
ฟาส fast travel มาเลยแล้วก็เดินเอา
ก็ต้องงั้นแหละครับ
เจอแม็กอีกแล้วเหรอ อืมขึ้นมาข้างบนอีก
MellowMae เล่นมานี่ไม่ใช้ประโยคเด็ดเลยนะ
ยังไม่มีช็อตได้โชว์เลยอะ จังหวะนี้ ยังไม่มีได้ใช้คำเท่ๆโดนไปโดนแน่นอน โอ้ยเห็นเห็นเลย หลบตรงนี้กัน
อืมมันไม่ติดแฟลชแล้วอะ
อืม
ปาไปสองอันติด
ที่โดนได้ไงไม่ต้องไม่โดน โอ้ยไอ้แม็กระวัง อืมไม่มีผลเลยอะ ปาไปแบบไร้ผลเลยแฟด
ว้าวดูดมันดูดมันดูด
อ้าวฟันทีเดียวตายเลย ที่ คือเมื่อกี้ไม่ได้จะตีคือฆ่าด้วยนะ จะตีเพื่อแบบเข้าใจว่าจะเก็บดาบรอเคาน์เตอร์จังหวะลง
อ่ารอจังหวะเคาน์เตอร์
รอจังหวะเคาน์เตอร์แม่งตายเลย โหนี่ถ้ามันเลือดเยอะกว่านี้อีกหน่อยได้จบช็อตสวยแล้วนะ <laughs> ถ้าเคาน์เตอร์โดนนะ ไอพี่ปอมบนยอดนั้นน่ะมีดาบนะ
เอาไว้ก่อน
แต่ไม่น่าขึ้นทันเพราะมันปีนยาก เป็น relic record อันที่เราว่าก็ขึ้นไปเก็บยากพอสมควรแล้ว เฮ้ยเลยปะทอง
พวกผมยังไม่ไปเก็บแกสทัลท่านินจูสุเลยครับ เมื่อกี้เห็นคุณบิ๊กใช้
อืม อะไรอ่ะ
ไอ้ท่าท่านินจาไอ้ประสานอินอะ
อ๋อ
ที่ event quest อะยังไม่ได้เล่นเลย
ยังไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้ไม่ได้ gem อีกแล้วอ่ะ อืม ไม่ค่อยได้เลยอะไม่ได้เลยดีกว่า เซ็ง